ทั่วประเทศไทย ไม่ว่าจะเรื่องการ ขายสัมปทานรัฐโกงเงินภาษีออกนโยบายประชานิยม ขายดาวเทียมไทยคมซึ่งเป็นสิ่งที่ในหลวงรัชกาลที่เก้ากฎหมายที่มาจากนักวิชาการ นั้นการก่อตั้งขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ตั้งรัฐบาลในตอนนั้นนะครับ นโยบายที่พรรคไทยรักไทยในตอนนั้นใช้นั่นคือนโยบายประชานิยมซื้อใจคนไทยซื้อใจพี่น้องประชาชนคนไทยจำนวนมาก สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เราไม่เคยมีนายกที่มา มาจากนักธุรกิจที่ประสบผลสำเร็จในการทำธุรกิจมาบริหารประเทศเลยครับ เรามีแต่นายก ที่มาจากทหารที่มาจากคน